กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยมันทรมานลูกเมียเขาหลับหมดแล้วเราต้องมาเดินไปเดินมาเนี่ยนอนแล้วมันเจ็บนะครับแล้วก็มืดมนไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
กล้ามเนื้อสะโพกนะฮะมันบีบรัดเส้นประสาทผมเป็นด้านขวานะครับแล้วก็เจ็บที่ก้นตรงสะโพกเนี่ยนะฮะลงไปที่ขาขวานะครับชามากเลยโรคนี้นะครับใครที่เป็นแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงต้องจัดท่านอนนะครับถ้าจัดท่านอนไม่ถูกเนี่ยนะตะแคงถ้าตะแคงไม่ถูกก็เจ็บนะครับไม่มีสมาธิทำงานรู้สึกว่าเจ็บตรงนี้อาการมันจะปวดแป๊บๆเราคิดในใจว่าเป็นอย่างนี้ถ้ารักษาไม่หายนะเราคงจะลำบากแล้วไม่อยากจะทำอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยมาเจอตัว Balance Ucore ได้ยังไงคะ
ผมไป search ในเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขากินตัวนี้หายผมก็ว่าเอ๊ะเป็นหน้าม้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาไม่คาดหวังแล้วก็สั่งก็
อ่า
add ไลน์ไปประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์กว่าๆแล้วผมรู้สึกอาการนี้มันจะค่อยๆลงจาก10
ค่ะ
9 8 7 6 5พอหมดไปกระปุกครึ่งก็รู้สึก ดีถึง9เซน
อาการเป็นยังไงบ้างคะที่คุณลุงบอกว่าอาการดีขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นคือเราลืมแล้วไงลืมความเจ็บปวดแล้วฮะไม่รู้ว่าตัวเองปวดแล้วไงครับแต่ยังรู้สึกถ่วงอยู่แล้วพอมันเริ่มหายแล้วก็เริ่มลืมกินยาด้วย
อ๋อ
<laughs> แต่คุยกันนะ
การเดินกระเพกก็ไม่เกิดขึ้นแล้ว
ไม่เกิดขึ้นแล้วครับ
แล้วเพราะฉะนั้นตอนนอนเราสามารถจะนอนท่าไหนก็ได้
ตอนนั้นนอนได้ ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมท่าไหนก็ได้ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับพบแสงสว่างที่จากออกจากนรกจริงๆนะ
โอ้โห
เพราะตอนมันมืดจริงๆมองไม่ออกว่าจะรักษายังไงตอนนี้ก็ happy แล้วครับจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเหมือนคนปกตินะ
แล้วยังเต็ม10คะแนนให้กี่คะแนนคะ
ผมให้เต็มอย่างไม่ลังเลใจเลยครับ
ให้เต็ม10 เลยใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Ucore ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ